สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีกรกฎทุกท่าน ชาวราศีกรกฎถือว่าเป็นราศีที่ 4 ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีกรกฎก็คือปู ชาวราศีนี้เป็นคนฉลาดเป็นระบบระเบียบเป็นคนใจกว้างชอบอยู่บ้านและเป็นคนค่อนข้างดื้อรั้นพวกเขาอุทิศตนให้กับครอบครัวและยังคอยประคับประคองความรู้สึกให้กับคนในครอบครัวอีกด้วยในแง่ของสัญชาตญาณและความอ่อนไหวชาวราศีนี้ถือว่าเป็นจักรราศีที่มีความท้าทายมากที่สุดในการทำความเข้าใจชาวราศีกรกฎมีอารมณ์อ่อนไหวและไวต่อความรู้สึกพวกเขาให้ความสำคัญกับครอบครัวและคนที่บ้านเป็นอันดับแรกชาวราศีกรกฎมีความเห็นอกเห็นใจและเข้าถึงผู้คนรอบตัวของเขาได้เป็นอย่างดีคนที่เกิดในราศีนี้มักเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และรู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมีความเข้าใจในความเจ็บปวดและความทุกข์ยากของคนอื่นอีกด้วย สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาเปิดไพ่ทำนายดวงในครึ่งปีหลังของทุกท่านนะครับก็มาดูกันว่าจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังรับชมนะครับอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปนะครับว่าการทำนายทายทักแบบนี้นะเป็นการทำนายแบบทั่วไปนะครับเราไม่ได้เจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะดังนั้นแล้วทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะครับก็ขอให้รับฟังแต่พลังงานดีๆรับแต่พลังงานบวกกลับไปนะครับหากฟังแล้วรู้สึกว่าตรงต่อใจก็ฟังต่อนะครับหากฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวตนของท่านเลยก็ปิดคลิปนี้ได้เลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็จะมาในหัวข้อนะครับว่าครึ่งปีหลังพ.ศ. 2564 นี้นะครับ ดวงของท่านนะครับมีโอกาสนะครับทางด้านโชคลาภทางด้านการเงินนะครับจะมาจากจุดนี้จะมาจากตรงนี้นะครับถ้าหากว่าท่านทำ เขาเรียกว่าสิ่งดีๆการเปลี่ยนแปลงก็จะค่อยๆเห็นผลนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะมาเช็คพลังงานของท่านที่ฟังคลิปนี้ใน ช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ลองฟังดูว่ามันใช่กับตัวท่านไหมนะครับ ถ้าหากว่าใช่ฟังต่อนะครับ ตัวตนของท่านในช่วงที่ผ่านมาจากพลังงานไพ่ที่จับได้นะ ในช่วงที่ผ่านมานั้น ท่านนั้นนะค่อนข้างเหนื่อย ค่อนข้างเบื่อหน่าย กับเขาเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างกับพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างนะครับ เห็นแล้วก็เกิด ความหงุดหงิดเกิดอารมณ์ที่แบบว่ารำคาญ แม้แต่กระทั่งได้ยินเสียงก็รู้สึกว่าหนวกหูนะครับ แต่ว่าท่านนั้นก็ค่อนข้างที่เป็นคนที่จะมีความอดทนมากเลยนะครับ เรียกได้ว่าก็ แกล้งหลับบ้าง แกล้งไม่ได้ยินบ้าง เขาเรียกว่าก็ทำอะไรก็ทำไปเพื่อรอให้มันผ่านพ้นไปเพื่อให้วันนั้นจบๆไปนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้ เขาเรียกว่าสภาวะจิตของท่านก็ เริ่มดีขึ้นมาหน่อยนะ เขาเรียกว่าค่อยๆผ่อนคลายขึ้นมาแล้วนะ รู้สึกสบายขึ้นมาบ้าง ยิ่งถ้าได้อยู่กับธรรมชาตินะครับ พวกแม่น้ำภูเขาได้ยินเสียงนกเสียงปลา ไอเสียงนกเสียงสัตว์อะไรต่างๆนะครับ ที่อยู่รอบข้างก็จะทำให้เขาเรียกว่าท่านนั้นรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมานะครับ และต่อจากนี้นะ ตามพลังงานไพ่ท่านก็จะได้รับความผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ ยิ่งถ้าได้อยู่กับเพื่อน ได้อยู่กับคนรักในท่ามกลางของธรรมชาติแล้ว แล้วก็พูดได้ว่าเป็นอะไรที่ท่านเขาเรียกว่าชอบนะครับ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเหมือนท่านนั้นได้เติมพลังได้ชาร์จแบตให้กับตัวเองนะครับ เพื่อที่จะเตรียมรับมือกับวันใหม่ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะ พลังงานไพ่ก็ยังมีขึ้นมาอีกว่า ท่านนั้นนะเหมือนกำลังเฝ้ารอใครคนหนึ่ง แถมการเฝ้ารอนี้ยังเป็นการเฝ้ารอที่แบบจดจ่อ เรียกได้ว่าจดจ่ออย่างหนักมากเลยทีเดียวนะครับ จนส่งผลให้ท่านนั้นไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนะครับ จิตใจเลื่อนลอย สตินี้ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะครับ สับสนบางครั้งก็วิตกกังวลนะครับ บางทีก็คิดไปต่างๆนานา สุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นเหตุให้ท่านนั้นเกิดความทุกข์ใจตามมานะครับ ซึ่งมันเป็นความทุกข์ใจที่เกิดจากพฤติกรรมทางความคิดของท่านนั่นเองนะครับ ต้องระวังนะครับ พยายามอย่าคิดในสิ่งที่ตัวเองต้องเครียดนะครับ เอาละอาจารย์ขอจับไพ่ขอสื่อกับพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านนะ ว่าท่านองค์ท่าน เขาเรียกว่าที่ตัวท่านนะ นับถืออยู่ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมีคำแนะนำท่านประมาณไหนนะ เอาละครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านนะ ไม่ต้องถามนะว่าเป็นใครก็คือไม่ว่าท่านจะนับถือองค์ใดก็ช่างก็คือสิ่งที่ท่านนับถือนั่นแหละ ท่านอยากแนะนำว่าในช่วงเวลาต่อจากนี้เป็นต้นไปนะ องค์ท่านนั้นอยาก จะให้ตัวของท่านนั้นนะกลับมาหาความสงบอีกครั้งนะเพื่อที่จะค้นหาคำตอบและคำแนะนำจากญาณหยั่งรู้ของตัวท่านเองนั่นแหละครับว่าช่วงนี้สภาวะจิตของท่านนั้นน่ะมันไม่ได้ก้าวหน้าเลยนะครับมันถดถอยลงเนื่องจากว่า ตัวท่านนั้นปล่อยให้จิตใจต้องยึดติดอยู่กับการหมกมุ่นการคิดในเรื่องเดิมๆเรื่องในเรื่องหนึ่งจนเกินไปนะครับ แถมยังปรุงแต่งสารพัดอย่างนะครับจินตนาการขึ้นมาเองล้วนๆจนทำให้เกิดความสับสนและในเรื่องที่ท่านกำลังยึดติดและหาทางออกในใจไม่ได้อยู่ตอนนี้นะครับทางแก้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระองค์ท่านที่อยากจะแนะนำให้ตัวท่านทำก็คือ ท่าน ควรจะคิดให้มันจบเป็นเรื่องๆไปนะครับ ไม่ควรที่จะคิดหลายๆเรื่องพร้อมๆกันหมายความว่าสภาวะตัวตนของท่านในช่วงที่ผ่านมาที่มันเกิดความเครียดเกิดความสับสนในปัญหาต่างๆนานาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการนึกคิดปรุงแต่งของท่านจนมากเกินไปเรียกว่าปัญหา108เอามาคิดพร้อมกันในคืนเดียวนอนเขาเรียกว่านอนก็นอนไม่หลับเลยนะครับดังนั้นวิธีแก้คือควรจะเรียงลำดับปัญหานะครับจากเล็กไปหาใหญ่นะครับค่อยๆแก้ไปทีละปัญหานะครับคิดแก้เรื่องนี้จบแล้วก็เอาอีกเรื่องหนึ่งขึ้นมาคิดแก้เรื่องนี้จบแล้วก็เอาเรื่องอีกเรื่องหนึ่งขึ้นมาคิดถ้าทำอย่างนี้นะครับปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายจะค่อยๆคลี่คลายไปได้นะครับ และวิธีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำท่านนะครับคือ ถ้าอยากได้คำตอบและบทสรุปของปัญหาต่างๆแบบชาญฉลาดนั่นก็คือท่านนะครับจำเป็นต้องเข้าสู่กระบวนการของการทำความสงบนั่นก็คือการทำสมาธินะครับ การฝึกทำสมาธิ เพื่อหาคำตอบและทางออกในเรื่องต่างๆที่ยังค้างคาใจอยู่นะครับ การทำสมาธิที่ว่านี้ไม่ใช่ว่า เข้ามานั่งวันสองวันแล้วจะได้คำตอบนะคือความหมายคือท่านต้องฝึกเขาเรียกว่าปฏิบัติไปวันละนิดวันละหน่อยนะวันละ5นาทีวันละ10นาที15นาทีก่อนนอนคิดว่าทำได้นะเมื่อฝึกไปเรื่อยๆนะครับสมาธิของท่าน เขาเรียกว่าพร้อมแล้วควรค่าแก่การใช้งานแล้วท่านนั้นก็จะได้พบกับคำตอบและทางออกในเรื่องที่ท่านอยากรู้ได้ด้วยของตัวท่านเองนะครับซึ่งคำตอบเหล่านั้นอาจจะมาในรูปแบบของความฝันหรือมาในนิมิตหรือ สื่อมาทางข้อความและตัวอักษรต่างๆนะครับ ดังนั้นแล้ว ถ้าท่านอยากเขาเรียกว่าพบกับทางออกแล้วนำพาท่านไปสู่สภาวะการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเรื่องของจิตใจที่ดีขึ้นเรื่องของสภาวะการดำรงชีวิตการบริหารจัดการปัญหาต่างๆนะครับท่านจำเป็นที่จะต้องทำงานร่วมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านนะครับ ให้กราบไหว้อ้อนวอนขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นช่วยเปิดทางในการเข้าหาความสงบเพื่อให้ท่านได้มาซึ่งคำตอบซึ่งทางออกของปัญหาต่างๆนะครับ เวลาสวดมนต์เวลาอ้อนวอนไม่ใช่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ลูกนั้นร่ำรวยไม่ใช่นะครับควรจะขอว่าขอให้ท่านนั้นเปิดทางให้ลูกมีปัญญาที่สูงขึ้นนะครับมีเขาเรียกว่าพบคำตอบในทุกๆปัญหาที่เครียดอยู่ตอนนี้นำพาซึ่งความสุขเข้ามาในชีวิตนี่คือสิ่งที่ควรขอนะครับ นี่คือบทสรุปนะครับถ้าท่านปฏิบัติได้ถ้าท่านพบคำตอบแล้วชีวิตท่านต่อจากนี้ไปนะครับในครึ่งปีหลังนี้จะค่อยๆดีขึ้นนะครับพลังงานไพ่ขึ้นมาบอกว่าจะค่อยๆดีขึ้นนะเรียกว่าทำไปสะสมบุญไป ถ้า ค้นพบคำตอบเมื่อไหร่นะครับท่านจะมีประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหาจากจุดนี้นะครับเรียกได้ว่าอนาคตข้างหน้าก็จะไม่เครียดมากอย่างนี้เมื่อเจอปัญหาใดๆท่านก็จะได้นำวงโคจรของการแก้ปัญหานี้กลับมาใช้อีกครั้งจนเกิดปัญญานะครับ และนี่ก็คือคำทำนายโดยรวมนะครับจากพลังงานไพ่ของท่านในช่วงนี้นะครับหากฟังแล้วตรงหรือไม่ตรงยังไงนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่ามันเป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับท่านใดหากฟังแล้วรู้สึกว่าใช่แหละช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับเพื่อที่คนอื่นๆนะครับจะได้มีโอกาสรับฟังคลิปนี้จากการกดไลค์กดแชร์ของท่านนะครับถ้าเกิดว่าเขาฟังแล้วเขามีกำลังใจนะครับมันก็จะได้บุญไปตามๆกันนะครับและสุดท้ายก่อนจากนะครับอาจารย์ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้หรือไม่ได้ฟังก็ตามนะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรงมีสุขภาพดีๆนะครับมีเขาเรียกว่าความอุดมสมบูรณ์ทางด้านร่างกายและก็จิตใจไม่จนไม่เครียดห่างไกลจากโควิดนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ